เปิดคลิป LiLi's World พร้อมกับฝาแฝดอย่างโรเซ่ ลิซ่าให้โรเซ่กล่าวต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lily Channel พร้อมกับถามลิซ่าว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ลิซ่าบอกว่า I'm good ก็ดีนะ หลังจากนั้นก็เป็นการอวดโรเซ่ไปครึ่งคลิป ล้อเล่นค่ะ ลิซ่าอวด Coffee Truck ที่โรเซ่เซอร์ไพรส์ในวันถ่าย MV วันแรก กับฉาก pole ลิซ่าทลายผับ pole dance อย่างที่พนักงานบนรถ Coffee Truck เคยเล่าไว้ค่ะว่า ลิซ่าเดินเข้ามาที่รถด้วยรอยยิ้มที่ดูสดใส เธอหยุดอ่านข้อความที่โรเซ่เขียนไว้ และพูดถึงโรเซ่ว่า ถ้าอยากเจอก็มาหาสิ
감사합니다. 화이팅 하세요.
สำหรับฉากการถ่าย pole dance ของลิซ่า ลิซ่าพยายามอย่างหนักกับฉากนี้ค่ะ แม้ว่า pole dance จะอยู่ใน MV ไม่กี่วินาที และหลายๆคนคิดว่าลิซ่าเต้นเพียงนิดหน่อยเท่านั้นใน MV แต่ลิซ่าก็ได้ไปเรียนเต้น pole dance โดยเฉพาะกับคุณครูที่สอนเต้น ใดๆคือก่อนที่จะทำการแสดงลิซ่าสายมูไหว้เสาไม่เพียงพอค่ะ เป่าเสาด้วยซะเลย ซึ่ง pole dance เป็นอะไรที่เต้นยากมากๆค่ะ แล้วใน MV ไม่รู้ว่าต้องเต้นกันกี่รอบ แม้แต่ Pole Dance Director ยังเอ่ยปากชมลิซ่าว่า ลิซ่าจับทางเรียนรู้ได้อย่างประสบความสำเร็จในทันที ฉันตกใจและทึ่งมาก ลายการเต้นออกมาก็ดีอีกด้วย ลิซ่าไม่อวดเท่าไหร่ค่ะ ดูจากหน้าแล้ว ซึ่งหุ่นของลิซ่าเรียกได้ว่า perfect มากๆ แอบมองเพลินไปเลยค่ะ Lily Dance รอบหน้าคงต้องมี Pole Dance แบบเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างแล้วค่ะสำหรับฉากที่เมืองเป็นวันที่อากาศร้อน อุณหภูมิสูงถึง 34 องศา พี่ๆสไตลิสต์บอกกับลิซ่าว่าต้องใส่ชุดหนัง ซึ่งก็ทำให้เพิ่มความร้อนในตัวสูงขึ้นไปอีกค่ะ พี่ๆเลยบอกว่าขอโทษนะลิซ่าลิซ่าเลยร้องเพลงท่อนที่บอกว่าอยากขอโทษเลย ขี้เล่นและเป็นกันเองจริงๆนะคะลิซ่า และในวันที่โรเซ่มาให้กำลังใจลิซ่า และก็ได้ใส่รัดเก้ายอด พร้อมกับใส่วิกผมสีดำ เดินไปส่งลิซ่าเข้าฉาก ลิซ่าจึงแกล้งถามโรเซ่ที่ทำเนียนเป็นทีมงานหน้าใหม่ว่า ทำงานที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว โรเซ่ก็เลยตอบว่า 20 นาทีค่ะ
How long have you been working this job?
เห็นแบบนี้แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากเห็นสาวๆ BLACKPINK ใส่ชุดไทยเหมือนกันนะคะ สำหรับคนไทยแล้วคงน่าภูมิใจน่าดูเลยค่ะ สุดท้ายลิซ่าเล่าว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยค่ะ และอยากแสดงให้โลกรู้ว่าลิซ่ามาจากประเทศไทย และสมาชิกมาให้กำลังใจครบทุกคนแบบอบอุ่นค่ะ ลิซ่าบอกว่าวันนี้จีซูออนนี่ เจนนี่ออนนี่ และแชยองมาให้กำลังใจ เลยทำให้มีพลังมากขึ้น เลยบอกรักสมาชิกทุกคน พร้อมกับจุ๊บส่งผ่านกล้องไปค่ะ